ก็ที่จริงอ่ะตอนแรกคิดว่าธีมสีเหลืองเปรมต้องใส่มาแบบน่ารักน่ารักชัวร์
วันนี้แฮชแท็กเปรมบุญนะครับผม
ยอมให้วันหนึ่ง จริงนึกว่าแบบจะแต่งมาแบบน่ารักคู่ดูแม่งมาเป็นเปรมมาเป็นเตี่ยเยาวราชเลยแบบ ขายทองก็ดิ ไปขอว่า
วันนี้ วันนี้ผมมามาดูแลเด็กครับผม
รอขออีสานวันละคำครับ
สถานีอย่างครับ
ก็เสนอครับ
ก็ ขอบคุณ
เอาเร็ว
ก็มันพูดว่า จำไม่ได้
อ่ะขอแค่คิดถึงก็ได้
คิดถึงนะครับ
อ๋อคิดฮอด ต้องอีสานเนี่ยป่ะ
โอเคครับ
เอาใหม่
คิดฮอดหลายเลยครับ